บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ในรอบเดือนครึ่งเพิ่งมาบ้านสวนก็ครั้งนี้ละค่ะ มาถึงก็มีอะไรให้ประทับใจหลายอย่าง มะละกอนี่ก็ออกดอกเกือบทุกต้นเลยทุกต้นก็ว่าได้ค่ะ มีทั้งดอกตัวผู้ดอกตัวเมียดอกกระเทย ป้าส้มก็เก็บไว้เนาะ อันไหนที่อยู่ใกล้กันเราก็จะได้เลือกเพศ แต่ถ้ามันอยู่ห่างกันเพศไหนก็เอาทั้งนั้นแหละ อย่างต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นดอกกระเทย ดอกกระเทยก็คือดอกสมบูรณ์เพศ มีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์ลูกเขาก็จะสวย ลูกเรียวยาวสวย เนื้อแน่น แต่ดอกตัวเมียก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ลูกเขากลม กลมเนื้อกลวง เนื้อบางแค่นั้นเอง แต่รสชาติไม่ต่าง โอ้โห ตรงนี้ค่ะ นี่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  ตรงนี้มีหลายต้นเนี่ยป้าส้มเก็บไว้หมดเลย เพราะว่าเก็บไว้จะดูว่า เอาไว้เลือกเพศเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยมีเยอะไปหมดเลยดูสิ เนี่ย 4-5 ต้นอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยป้าส้มเก็บไว้ที่นี้ต้องมาเลือกแล้วแหละ อันนี้ต้องตัดออกแน่ๆ อันนี้เป็นตัวผู้เนาะ ชัดเจนว่าตัวผู้ ตัดออกได้1ต้น ส่วนต้นนี้ ดอกเป็นพวงอย่างนี้ป้าส้มว่าไม่ใช่ตัวผู้นะ น่าจะเป็นตัวกระเทยแหละป้าส้มต้องเก็บไว้ ส่วนที่เหลือ ก็มีดอกกระเทยนั่นไงข้างหลังนั่นน่ะ แต่ยังไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็นี่กระเทยชัดเจน กระเทยชัดเจนแล้วจะเอายังไงล่ะท่านผู้ชมเสียดายป้าส้มจะเก็บไว้สัก2ต้น นี่แหละกระเทยต้นนี้กับต้นนี้จะเก็บไว้ แล้วที่เหลือถ้าเขาเป็นกระเทยป้าส้มก็จะใช้วิธีขุดย้ายดีกว่าเสียดาย แต่ถ้าเขาเป็นตัวเมียตัวผู้อย่างเงี้ยก็จะตัดทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดตอนนี้ถ้าตัดต้นตัวผู้ออกก็จะเหลือ4ต้น แล้วป้าส้มจะเก็บไว้2ต้น แล้วก็หาทางย้ายอีก2ต้น ส่วนต้นนี้ยังไม่ทราบเพศ ก็อาจจะต้องขุดย้ายออกค่ะ ส่วนต้นนี้อยู่ห่างออกมาหน่อย ก็ไม่เป็นไรให้เขาอยู่ได้ เขาอยู่ห่างแล้ว มะละกอแถวนี้คือไม่ได้ปลูกเลยค่ะ นกปลูกให้ทั้งนั้นเลย ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกัน อุ้ยต้นนี้ฮอลแลนด์ค่ะ นี่ชัดเจนว่าฮอลแลนด์ มีธงปักอยู่กลางอกขนาดนี้ฮอลแลนด์แน่นอนเนี่ย นี่ค่ะ นี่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 ลักษณะของฮอลแลนด์ชัดเจน ชัดเจน ใบก็หยักแบบหยักทีๆด้วยเนี่ยค่ะ เนี่ยคือฮอลแลนด์ชัดเจน นี่นี่ ป้าส้มจะต้องหาทางดูแลเขา ใส่ปุ๋ยให้ดีกว่านี้ค่ะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนต้นจะแคระแกรน ต้องหาปุ๋ยมาเติม หาขี้วัวมาเติมเนาะ หรือไม่ก็ใบไม้หมัก ส่วนอันนี้เป็นถั่วมะแฮค่ะ ถั่วมะแฮนี่คือปลูกตั้งแต่ปีแรกแล้ว เมล็ดเขาก็ร่วงอยู่แถวเนี้ย เขาก็ขึ้น ปล่อยไปค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นตัวผู้ เอาออกค่ะ แต่ถ้าเขาอยู่แบบนี้อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไร ป้าส้มก็ปล่อยไว้ให้ดอกเขาหอมๆ ให้เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงได้เนาะ หันมาทางนี้ค่ะ ผักหวานป้าส้ม ใบเหลืองอ๋อยเลย คือไม่มีน้ำค่ะ นี่มาทีก็เติมน้ำที ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาบ่อยค่ะ เป็นเดือนกว่าจะได้มารอบนี้ก็คือเดือนกว่า รอบนี้ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสที่มา ประมาณวันที่ 21 22 ธันวา นี่ก็ปาเข้าไปวันที่เท่าไหร่อะ 1 กุมภาค่ะ ก็คือ 1 เดือนกับ 10 วันเนาะ ไม่ได้มา โอ้ย หญ้าก็งามค่ะ ต้นไม้ก็งามใช้ได้อยู่ แต่ก็เป็นบางจุดเท่านั้นเอง เพราะว่าจุดที่เขาได้น้ำดีเขาก็ดีค่ะ อันนี้คือผักกาดกองป้าส้มถอนทิ้งค่ะ ลามไปทั่วเลยมาแรกๆนี้ป้าส้มหวงมาก ลุงขวัญชอบป้าส้มก็หวง แล้วก็ขุดไปปลูกให้ลุงขวัญด้วย แต่ตอนนี้คือต้องพยายามเอาทิ้งค่ะ เก็บไว้เฉพาะจุดที่เขาจะไม่ลุกลาม อันนี้ยังไม่ออกดอก แต่ก็น่าจะดีเก็บไว้ก่อนค่ะ โอ้ พริก พริกไม่มี พริกขาดน้ำค่ะ แต่เขาก็งามอยู่นะ ดูสิ นั่นนั่นนั่น ไม่มีน้ำเลย เดี๋ยว ส่วนต้นนี้มะละกอต้นนี้ มะละกอต้นนี้เป็นดอกตัวเมียค่ะท่านผู้ชม แต่เขาอยู่คนเดียวโดเดก็ไม่แย่งอาหารกับใครป้าส้มก็จะปล่อยไว้เนาะตัวเมียก็กินได้เหมือนกัน ส่วน มะเขือยาวป้าส้มโหไม่ได้เก็บเลยค่ะดูสิ ได้หลายลูกอยู่นะเดี๋ยวเก็บไปฝากให้ลุงขวัญทำกับข้าวนี่ ลูกแก่ก็มีค่ะนี่ลูกที่ แก่ไปแล้ว ก็ปล่อยเขาอยู่นี่เนาะ หวังว่าเมล็ดเขาจะเกิดใหม่ได้ นี่ก็ไม่งามเลยเพราะว่าต้นเขาล้มค่ะ เดี๋ยวเรา มาเก็บกัน เอาไปให้ลุงขวัญผัด เป็นมื้อเย็นเนาะได้ผัดมะเขือพอดี เนี่ยค่ะได้หลายลูกอยู่นี่ เดี๋ยวก็ค่อยมาแต่ง เดี๋ยวป้าส้มมีประชุมเดี๋ยวขอประชุมก่อนแล้วค่อย เย็นๆค่อยลงมาดูอีกทีนึง อันนี้มะม่วงปลูกจากเมล็ดค่ะงามเมืองย่าของพี่ตู่พี่ปื๊ดให้มา ก็แตกยอดถอดใบดีนะ เราจะปล่อยให้เขาแตกยอดสูงอย่างนี้หรือว่าต้องแต่งกิ่งตัด อีกทีหนึ่ง ป้าส้มก็ตัดให้เขาขยายกิ่งไป ได้ทรงพุ่มแล้วนะเนี่ยค่ะเนี่ย เห็นไหมเขาก็แตกกิ่ง หรือว่าต้องเอาอีกสักชั้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ใครมีประสบการณ์ช่วยแนะนำป้าส้มหน่อยนะควรจะตัดตรงไหนเพราะว่าที่ผ่านมานี่คือ1 เมตรนี่1 เมตรป้าส้มก็พยายามจะ แต่งกิ่งให้เขาแตกอย่างนี้ นี่ขึ้นมาก็เมตร 20นี่เมตรครึ่ง เขาก็แตกกิ่งนั่นอีกนั่นก็ได้กิ่ง ได้สูงพุ่ม แต่กิ่งนี้ น่าจะตัดออกเนาะ ดีไหมให้เขาแตก เดี๋ยวมาจัดการ ส่วนตรงนี้ เนี่ยค่ะดอกไม้เมื่อก่อนนี่คือชอบปลูกค่ะ สุดท้ายก็รก นี่ก็ มะละกอเตี้ยมะละกอชุมแพ เขาเป็นดอกตัวเมียแต่ทำไมรูปทรงเขาสวยล่ะ ไม่ใช่ดอกตัวเมียละมั้งดอกตัวกระเทย เนี่ยค่ะ ทรงลูกเขาสวย แต่ปัญหาคือเนี่ย น่าจะเป็นเพลี้ยหรืออะไรค่ะเนี่ยใบหงิกงอเห็นไหม คือมะละกอต้นเตี้ยนี้ป้าส้มไม่เคยปลูกได้กินเลยคราวก่อนนู้นก็แก้วกลางดง ปลูกแล้วดกมากสุดท้ายก็ โดนไวรัสเล่นงาน ก็เลยต้องเอาทิ้ง นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวป้าส้มต้องมาถางข้างล่างนี่ให้โล่งคราวที่แล้วทำไปทีนึงแล้วนี่ขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องมาเอาข้างล่างให้โล่ง นี่ไง นี่ไง แก้วกลางดง ล้มค่ะท่านผู้ชม อุ้ย ร่วง ได้กินส้มตำแล้ว เนี่ยค่ะ ต้องหาที่พักพิง ร่วง เนี่ยค่ะ โอ้ย จะรอดไหมล่ะ จะรอดไหมล่ะ เมื่อกี้ป้าส้มจับเขาตั้งขึ้นมารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรกรึบ เหมือนรากขาดเลย เนี่ย โอ้ ยังได้อยู่ รากยังพอได้อยู่ เดี๋ยวหาไม้ค้ำค่ะ โอ้ย กำลังดกเลย หาไม้ค้ำ เดี๋ยวหาไม้ค้ำ เดี๋ยวให้ลุงขวัญช่วยค้ำเนาะ ส่วนต้นที่ไอ้ลูกที่ร่วงนี่ก็ไปทำมะละกอ เอ้ย ไปทำส้มตำ นี่ตรงนี้พริกมีอีก เพลี้ยก็งาม พริกก็งาม มะเขือยาวก็งามค่ะ เดี๋ยวบอกลุงขวัญมาเก็บไปทำกับข้าว งามงามงาม นี่ได้หลายลูกเลย มะเขือยาวผัดพอดีเลยลุงขวัญ ลุงขวัญมาเก็บหน่อยนะ เดี๋ยวป้าส้มขอประชุมแป๊บนึงก่อน อันนี้งามดีค่ะ มะกรูด ป้าส้มเอาต้นกล้วยสับให้เขาเดือนที่ผ่านมา เขาก็งามดีใช้ได้เนาะ ดูกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเตรียมตัวประชุมก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ